Anime Defender 100 วัน เดอะซีรีส์นะครับ EP ที่
เหมือนเดิม 8
9 หรือเปล่า
9 9
<laughs> ฟาร์มนานมากจนลืมว่าเล่นไปถึง EP ไหนแล้ว <laughs> นะครับจาก EP ที่แล้วนะครับที่เรามา2ตัวนี้นะครับ2ตัวนี้นะครับ ก็คือเราจะมา EVO แต่ว่าเราหาดาวไม่ได้นะครับ ก็คือประเด็นก็คือไปหาซื้อใช่ไหมลูก แต่ว่า คือมีคอมเมนต์บอกว่าดาว mythic เนี่ยมันลงขายไม่ได้นะครับ เราก็เลยแบบโง่ไปในจุดๆนั้นนะครับ ก็คือเพิ่งได้รู้ว่าดาวพวกเนี้ยมันขายไม่ได้นะครับ มันจะขายได้แค่พวกดาวตัวเนี้ยนะครับ เนี่ยดาว mythic เนี่ยขายไม่ได้นะครับ เราก็ต้องมาฟาร์มเองนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมฟาร์มดาวดำมา 4 ดาวขาวมา 5 แล้วทุกคนนะครับ
ตู
ผมจะไป EVO 2ตัวนี้นะครับ
้ ตู้
ถึงแม้ว่าตอนนี้นะครับ ผมจะอยากได้ตัวนี้มากๆนะครับ แต่ก็อดไว้ก่อนนะครับ มาทำ EP นี้ก่อนแล้วกันนะครับ มาเริ่มกันแล้วก็ EVO เลยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูว่าตัวนี้มันมี skill อะไรนะครับ ให้ย้อนไปดูได้นะครับ
skill ก็ได้นะ skill อะไรก็ได้นะพี่
นี่ตัวนี้บอกเลยว่าใช้ดีอยู่เหมือนกัน เพราะว่ามันตี slow ใช่ไหมลูก มันใช้เขาของมังกรนะครับ เราจะไป craft เขาของมังกรมาก่อนนะครับ เราจะไปรีวิวพร้อมกันนะครับ ว่ามันมี skill อะไรบ้างนะครับ ไปเลย craft ก่อนป๊าบโอ้โหอันนี้ใช้ดาวดำกับขาวอย่างละหนึ่งนะฮะ แต่ว่าคาตานะคิมซอนนะครับ เนี่ยมันใช้ดาวเยอะมากนะครับ เนี่ยมันใช้2อันเลย ซึ่ง เปลืองอยู่เหมือนกัน แล้วใช้อันนี้เนี่ยดาวม่วงเนี่ย33ดาวเลย ทุกคนนะครับ นี่ มา อีโวพร้อมกันเลยนะครับ มาอึกเดี๋ยวก่อนนะก่อน ไป reload ก่อน เดี๋ยวขอดูก่อนว่า มัน โอ้โห B
X
E E B แต่ว่าลูกเต๋าผมไม่ค่อยมีนะ เนี่ยมี14เอง เดี๋ยวขอตัวนี้ก่อนแล้วกัน ตัวนี้นะ
รู้
อยากได้ A โอ้โห B B B
ผมได้ศูนย์ผมได้ศูนย์
ถ้า Evo มาก็ได้ A นะ
ผมมีศูนย์นะพ่อ
ตึ๊ดโอ้โห F นี่แย่สุดเลย โอ้ยนี่เมื่อกี้ B ดีแล้วนะ มันใช้เยอะอยู่นะ กว่าจะได้ในสิ่งที่เราต้องการเนี่ยนะครับ damage ระยะ
ทำไม
อยากได้ระยะ C A B C ไม่เอา ขอ B น้อยๆ Evo มาก็ได้ A อ่ะเนาะ เฮ้ยได้โอ้โห A บวก โอ้โหพลาดเลยกดแบบกดไวเกินไป
เอบวก เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหเมื่อกี้พลาดเลย A บวกถ้าเรา Evo มามันจะได้ S คือแบบ
เออ
เฮ้ย ได้ A มันน่าจะเป็น A บวกนะทุกคน โห
ไม่ดูเลย
เมื่อกี้แบบโอ้ยกดเลยน่าเสียดายว่ะ กดเลยกดเลยมาอีโวเลยแล้วกันนะครับ อีโว
แล้วผมขออีโวอันเดียวก่อน
เนาะอีโวอันเดียวเหรอ ป๊าบจัดไปครับ เป็นตัวยังไงนะ
มาดิ
มาได้ damage A โอ้โหแต่ระยะแบบขี้เหร่มาก
มันมี skill มันมี skill ใหม่ผมรู้มันมี skill ใหม่
ระยะคือแบบ ขี้เหร่มาก
พ่อผมรู้นะมันมี skill ใหม่
เหรอ
ผมรู้
อ๋อ เราอีโวไปเลยครับเรา
เนี่ย มันมี
พ่ออีโวเหรอ
พ่อไอ้ดาบน่ะนี่ไอ้นี้ไอ้นี่ไอ้ดาบไอ้ดาบ
อีโวละ อุ้ยแต่ว่า เดี๋ยวตัวนี้นี่
ไอ้ดาบ
damage มันต่ำเตี้ยได้ดินจังเลยเนี่ยอู้ damage E เลยขี้เหร่มาก จะไปหาลูกเต๋าที่ไหนลูกมีลูกเต๋าไหมพ่อขอหน่อยดิ
ผมมีอันเดียว
ผมมีศูนย์
เดี๋ยวนะครับ ขอไปเก็บลูกเต๋าก่อนแล้วกันนะครับ
ไปด้วย
เดี๋ยวไปซื้อก่อนไปซื้อก่อนไปซื้อดีกว่าเดี๋ยวมีตรงนี้มีลูกเต๋าแจกไหม เฮ้ยตรงนี้ไงอันนี้แจกดาวดำด้วย นี่ไงลูกเต๋าหนึ่งอัน เดี๋ยวไปเล่นลูกเต๋าก่อนมา โอเคผ่านแล้วครับ นี่ได้ลูกเต๋ามาตรงนี้ใช่ไหม
พอได้แล้วนิดหนึ่งอ่ะหนึ่ง
1 1 2 3เฮ้ยเอโอ้โห S โอ้โห S สุดยอด นี่คือแบบตัวนี้มันเป็นตัวที่ตีไวแล้วนะแล้วมันได้ S cooldown ดูดิมันจะตีไวแค่ไหนทุกคนดีมากทุกคนเดี๋ยวนะเราดูก่อนว่าระยะมันจะ แค่ไหนเชียว เอ้ย cooldown 4.2 วิมาเราไปอีโวกันดีกว่าครับทุกคน นี่ครับ มาอีโวดูว่ามันจะเป็น S บวก S บวกไม่รู้ว่ามันจะลบไปเท่าไหร่นะ cooldown ดูก่อนนะ3 2 1เนี่ยครับมันเรียบร้อยครับคิมซอนคาตานะ จึ๊ก
เฮ้ย
เฮ้ยมันไม่เป็น S บวกเหรอทุกคน ทำไมอ่ะ
ไม่เป็นเน็ตบวกเลย
แต่ damage เป็น A ลบก็ยังดีอยู่นะ
ว่าตัวเท่นะตัวเท่นะผมว่าหน้าตัวปีตัวนี้เปลี่ยนไปนะ
เหรอ จริงปะเนี่ยไปใส่สปิริตก่อนสักนิดนึงนะครับ นี่มาเติมสปิริตก่อนนะครับเพื่อเอฟเฟกต์ที่สวยงามแล้วก็ ความ
ผมก็มีนะ
โหด ที่เพิ่มขึ้นนะครับ นี่ ตอนนี้ผมมีอยู่4สปิริตนะครับ ขอสปิริตจริงๆเฮ้ย
พ่อผมมีสาม
โอ้ตีน้ำแข็งมันน่าจะไปตัวน้ำแข็งอะนะเนี่ยตี stun ตี slow ตี stun ตี slow มัน
เฮ้ยพ่อดีอยู่นะให้เพื่อนตี
ถ้าเราขึ้นแบบเป็นตัวหนังสือภาษาอังกฤษเราจะได้ไหม
พ่อดีอยู่นะให้เพื่อนตีอยู่ พ่อดีอยู่นะดีอยู่นะให้เพื่อนตีด้วย
เหรอ นี่มันต้องเป็นตัวไฟตัวนี้มันเป็นไฟใช่ไหมเนี่ยตัวนี้มันต้องเป็นไฟ แต่ว่าตี slow นี่เรามีตัวนี้แล้วไงไม่จำเป็น
น่ะแบบนี้คืออะไร
อะไรแบบนี้คือไม่ได้ไง <laughs> เดี๋ยวมันมีไม่ได้ด้วยเหรอ เฮ้ย เฮ้ย มันมีไม่ได้ด้วยเนี่ย no spirit เห็นไหมเนี่ยมันเขียนว่า no เห็นไหม มันมี
ผมได้เป้า
โอ้โห เฮ้ย สองรอบเลย Golden Spirit โหลสุดเลยอันนี้ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห โอ้โห Golden Spirit เข้ามาทำไมวะ โอเค ไปเล่นกัน มา เราไปรีวิวกันสักหน่อยนึงแล้วกันนะครับ
ดูกันจะได้ไหมผมได้ประตูตัวนั้นสองอันเลยนะ
ว่ามันเป็นอะไร 18 นาทีเอง เดี๋ยวนะอย่ามาวางบังของพ่อนะ นี่มันต้องอยู่ตรงนี้ลูก ต้องอยู่ตรงนี้ เพราะว่าตรงนี้มันจะมีแบบโค้งเยอะๆหน่อย อู้ตัง10,000โอเค มาถึงคิว ตัวอีโวแล้วครับพ่อจะวางไกลๆหน่อยนะ เดี๋ยววงถึงไหนเนี่ย วงถึงนี่นะ เดี๋ยวพ่อจะวางดูรีวิวก่อน รีวิวตัวก่อน โอ้ โหวงไกลมาก อัพไป skill ยังเหมือนเดิม skill เหมือนเดิมอยู่ Flaming Burning ชิป
สอง
ปึ๊บ Burning Tornado นี่ไฟเหมือนเดิมโอ้เผาแรงอยู่นะ เผาแรงอยู่ทุกคน นี่มันมีรูปตังด้วย แสดงว่า เราได้ตังเพิ่มขึ้น 20% หรอ
ได้
เฮ้ย จริงว่ะ ดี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 
ของผมไม่มีอ่ะ
รูปไม่ ตอนนี้ทำไม่ดู มา ดูท่านี้ก่อน โอ้ เอ้ย นี่ไงโอ้โห ท่าใหม่ นี่ไงท่าใหม่ อุกกาบาตถล่มโลก เอ้ย เจ๋งว่ะ ดูทุกคน
พอมันจะทำให้เลือดน้อยขึ้นนะ
เออหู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 
มันจะทำให้เลือด น้อย
สุดยอดอะทุกคน ท่านี้ยังไม่สุดนะ นี่ยังอัพได้อีกขั้นหนึ่ง ขั้น12ไปเลย อัพ12ขั้นไปเลยครับ
พ่อประตูที่เราเข้ามือแต่ก่อนนะเรา มีคนอื่นก็ได้กับ skill ตัวนี้นะ
เหรอ อู้ใหญ่มาก วงแบบ AOE สุดๆ คือแบบโคตร AOE เลยอะดูแบบวงใหญ่มาก น่าจะโดนประมาณ ถ้ามาแบบเป็นแถวน่าจะโดน20ตัวได้นะเนี่ย
ผมยังไม่ได้ตีเลย
น่าจะไปแล้วน่าจะหมดแล้วแหละ 12 ขั้น ปึ๊บงั้นไง สูงสุดแล้ว 1,400 เอ้ย 14,000 damage
ทำไมมันไม่เห็นไฟหรอ
สูงสุด มา ต่อไปเรามาดูตัวนี้กันก่อนครับ มาดูตัวน้ำแข็งกัน นะครับ ดูตัวน้ำแข็งหน่อย ดู เดี๋ยวพ่อ
พอบาง
ขายดีกว่า พ่อขายเลย อู้ได้ 18,000 คุ้มไหมเนี่ย เอฟเฟกต์มันจะทับกันครับ มาดูก่อน เพื่อการรีวิวที่โดยแท้ skill พวกนี้เรารู้หมดแล้ว ต่อจาก skill 10 เอ้ย ขั้น10 เรายังไม่รู้นะครับ ปึ๊บ มา จุบ skill ขั้น9 มาท่าใหม่มาแล้วครับทุกคน3 2กดไปโอ้โห 15,000 damage เยอะกว่าไอ้ตัวนี้อีกนะ อุ้ยดูดิ โอ้โห เดี๋ยว
โคตรเท่
ดูวงดิ
อย่างเท่
โอ้โห ทั้ง map โอ้โห ทั้ง map เลย
อย่างเท่
เดี๋ยว ภาพโอ้โห damage
คุณใหญ่
ก็เวอร์วังอยู่นะ
โคตรใหญ่
ตัวเมื่อกี้เนี่ยตัวเนี้ย damage ยังไม่เท่าเลย นี่
ตัวนี้เยอะกว่าเพราะว่ามันเป็นน้ำแข็ง
นี่ damage เยอะกว่าอีก 15,000 เอ้ย15,000อู้มีเสียงน้ำแข็งแก๊กๆด้วยฟังดิ ดูดิ มันมีเสียงเหมือนก้อนน้ำแข็งอ่ะ แก๊ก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 ด้วยอ่ะ ทุกคนได้ยินไหมทุกคนได้ยินไหมครับ เนี่ยเห็นไหม
เออนี่
เนี่ย <laughs> เท่ว่ะอู้เขาใส่ใจมากทุกคนมันเป็นเสียงเหมือนก้อนน้ำแข็งเหมือนก้อนน้ำแข็งมันแตกอ่ะแล้วก็แบบ ถ้ายังคิดไม่ออกก็เอาน้ำแข็งที่เราซื้อมาจากร้านค้าน่ะเอามาใส่แก้วแล้วก็ เทรวมๆกันแล้วก็เอามือคนคนดูมันเสียงแบบนั้นเลย
โอ้พ่อ
เห็นไหม
มันเหมือนตำแก้ว
โหวงใหญ่มาก ครอบจักรวาล แล้วหยุดด้วยนะเนี่ยหยุดสโลว์ด้วยนะ ดูนะมันหยุดไหม เนี่ยมันหยุดเห็นไหม
ตัวอยู่จริง
หยุดแล้วแบบติดสโลว์ด้วย
แล้วมันติดไฟด้วย
โอเคนะครับ Anime Defender EP ที่ 9 100 วัน เดอะซีรีส์ขอจบไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับ ชอบคลิปก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนจริงๆแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
บายอย่าลืมกดติดตามนะ
ครับผม
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.